ศอศาลาเงียบเหงา
สาสาลาเข้าไปเหรอ
ออ่าง
อ่าน้องน้อง
แล้วอะไรต่อวะ
เอาตาตา
เออ
เอาใหม่ดิ
เอาตาโต
กาเอ๋ย
กอไก่ขอไก่ได้ยองเอาไข่กันหนึ่งเอาไข่กันหนึ่ง เอาไข่กันครับ อะไรของข้าวฟ้า เอามือใจกัน อะไรกันเลย ไอ้จิงเต้ดัง ไอ้ดาววิ่งนะ เอาโซ่น้ำเลย เอาไข่ดาวคู่กัน
เจ้าหญิง
แต่ยิงเสือมา แต่จะเอาหัวมัน เราต่างหัวมัน เอาโจ้ลง เอาหัวตาโต
เฮ้ยต่อมางบนโท
เอาโตนะเขา
เต่าเท่า
เอาเท้าเดินย่อง
อืมนอนเนน
เอาเน้นไม่ฟัง
ดอเด็ก
รอเด็กไม่นี่มัน
อืม
เอาเท้าร้องดัง
ทอถุง
เอางงแม่มัน
ทอทหาร
ขออาหารอาจารย์
ทอธง
ขอคนเธอนิยม ฮัลโหลครับอะไรพี่เมย์ จ้าจ้าจ้า พี่เมย์ป่ะ
Please wait a moment.
ซีเพชรเทอร์โมเมนต์ตาตะโกนนะคะ
<laughs> Good morning.
ขอบมานี
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
I'm sorry.
ชาชาลี
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อะไรอีกอะ Hello.
พ่อโต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thank you.
ฉันเจียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอไฮโยโกไซมัส
เราเจอสีมา
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
โดโมอาริกาโต นะมา
ไม่ค่ะ หนูจะไปบ้าน